เอ็มมี่ สตอรี่ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้ก็มีเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่อง redmi เนาะ ไอตัวนี้เป็น เก้า เอ นะคะ นี่ เราจะสังเกตไหมคะ เห็นตรงคำว่าตั้งค่าเนาะ มันจะมีคำ มันจะมีตัวแดงๆเนาะ เลขหนึ่ง อ่า สัญลักษณ์แดงๆ บางรุ่นนะคะ บางยี่ห้อจะไม่เป็นเลขหนึ่ง แต่จะเป็นจุดหรือว่าเป็นเครื่องหมายตกใจ แต่ว่าจะเป็นสีแดงเนาะ โอเคนะคะ อันนี้มันหมายความว่าอะไรนะคะ เราบางคนก็เราก็เล่นอย่างเดียวเนาะ เราก็จะไม่ค่อยสนใจว่ามันคืออะไร อันนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือมันมีการอัปเดตนะคะ เครื่องมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ต้องมีการอัปเดต การอัปเดตมันก็จะขึ้นอยู่กับบริษัทนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะให้อัปเดตตอนไหนนะคะ ถ้ามันมีเวอร์ชั่นใหม่ๆมาอย่างเงี้ย เขาอยากให้เราอัปเดตเราก็ต้องอัปเดตนะคะ เหมือนรถเลย เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ โอเคนะคะ เข้าเรื่องเลย อันนี้เราก็ติ๊กเข้ามาดูเลยนะคะ ตรงคำว่าตั้งค่าอ่ะ พอกดเข้ามานะคะ เราจะเห็นคำว่าเนี่ย เกี่ยวกับมือถือนะคะ มันจะขึ้นเลยว่าอัปเดต เห็นไหมคะ อ่า เห็นแล้วเราก็กดเข้าไปดูเลย พอเรากดเข้ามานะคะ มันก็จะมีรุ่นเนาะ อ่า นี่เลย มันก็จะดูได้หมดว่าเป็นรุ่นไหน เป็นมือถือยี่ห้ออะไรนะคะ ความจุเท่าไหร่ อ่า อันนี้ สามสิบสอง นะคะ เราก็ดูได้นะคะ อ่า หมายความว่ายังเต็ม ยัง ยังไม่เต็มนะคะ เนี่ย ยังเหลือช่องว่างอยู่เยอะนะคะ โอเค จุดที่น่าสนใจนะคะ มันก็จะเป็นลูกศร ไอ้จุดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะมีคำว่าอัปเดต เห็นไหมคะ อ่า เราก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามานะคะ มันก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อ่า อันนี้นะคะ เครื่องของเราถ้าเราจะมีการอัปเดตนะคะ เราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มันก็จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดาวน์โหลด เป็นการอัปเดตเนาะ มันก็จะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ บางครั้งก็ขนาดเล็กนะคะ ถ้าเรามี Wi-Fi เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เสร็จนะคะ ถ้าเรามีเน็ตมือถือเราก็เปิดเน็ตมือถือเนาะ อ่ะ อันนี้มี Wi-Fi แล้ว อ่าเราก็จะกดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้นะ กดเลย อ่าเราก็จะสังเกตเห็นนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นตรงนี้นะคะ เขาก็จะดาวน์โหลดนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเรา เรามาดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นแบบไหน แต่ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะคะ เราต้องรอ รออย่างเดียวเลย เนี่ย มันเริ่มจะเห็นแล้วสีน้ำเงินขึ้นมานิดๆเนาะ เดี๋ยวมันก็จะเลื่อนมาจนเต็ม อ่ะ รอนะคะ อ่า อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ อ่า อันนี้นะคะ พอเราดาวน์โหลดนะคะ ครบ หนึ่งร้อย แล้วเนาะ หนึ่งร้อย แล้ว แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ รีบูตเดี๋ยวนี้นะคะ เราก็กดเลยนะคะ อ่า กดแล้วเราก็ รอนะคะ รอให้เครื่องเขาเปิดขึ้นมาก่อนนะคะ ขั้นตอนดาวน์โหลดเราจะเห็นว่ามันจะนานหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าขนาดไฟล์มันใหญ่เนาะ อ่า ตอนนี้เครื่องเขาก็จะทำงานเองนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรมันนะ อ่า เห็นไหมคะ พอมันครบหนึ่งร้อยนะคะ มันก็จะ restart เครื่องอีกรอบนึงเนาะ อ่า อันนี้ก็ เปิดเครื่องขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็รอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่ตั้งค่านะคะ อีกรอบหนึ่งว่า มียังมีการอัปเดตของเครื่องอยู่หรือเปล่าเนาะ อ่า เราก็เข้าตรงตั้งค่าเลยนะคะ อ่า ตั้งค่า อ่า แล้วก็เข้ามาตรงตั้งค่าแล้วก็หาคำว่าเกี่ยวกับนะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วเราก็ดูตรงที่เราอัปเดตเมื่อสักครู่นะคะว่า มันมีการอัปเดตไหม อ่า เห็นไหมคะ เขาบอกว่า ไม่พบการอัปเดตนะคะ หมายความว่าเราได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน เวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะคะ อ่า มีแค่นี้นะคะ การอัปเดตเครื่องเนาะ อันนี้เป็นการอัปเดตระบบเห็นไหมคะ มันจะมีขึ้นแจ้งเตือนเป็นสีแดงนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ อันนี้เราไม่อยากอัปเดตก็ไม่ต้องอัปนะคะ ไม่เป็นไร แต่ตัวสำคัญก็คือการอัปเดตตัวเครื่อง ที่เมื่อสักครู่ที่เราทำไปเนาะ อันนี้คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตเครื่อง Realme เอ้ย Xiaomi เก้า เอ เนาะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ